พิจารณาไปฉันย่ามคำมัว่าเราอาจจะพิจารณาว่า,าหัวใจมีลักษณะอย่างไรมีหน้าที่อย่างไรตามที่ท่านเคยเรียนมานั่ยแหละแห้งลงไปให้มันมองเห็นด้วยจิตด,ด้วยใจกันจริงๆในตอนแรกๆนี่เราอาศัยสัญญาที่เคยเรียนมานั้นน้อมนึกเป็นแนว แนวทางเอาไว้ก่อนในเมื่อท่านพิจารณาลงไปพอแน่ใจว่าพอเกิดได้ความเชื่อในใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆถึงเกตของท่านจะไม่เชื่อก็ตามเพราะท่านก็เคยรู้เคยเห็นมาแล้วมันเป็นของง่ายพอหลังจากนั้นท่านอาจจะกําหนดบริกรรมภาวนาอันใดอันหนึ่งลงไปเช่นพุโทโธพุโทโธพุทโธเป็นต้น เมื่อจิตของท่านสงบลงไปแล้วท่านจะมองเห็นสิ่งที่ท่านพิจารณานั้นเป็นนิมิตขึ้นมาภายในจิตในใจอาตมาว่าเป็นการง่ายที่สุดสําหรับการเจริญอสุภาพกรรมาฐานของบรรดาในแพทย์ทั้งหลายที่เคยเรียนมาแล้วทีนี้ในเมื่อท่านพิจรารณาเรื่องอวัยวะต่างๆซึ่งมีภายในกายที่ท่านเรียนผ่านมาแล้วนี่ จนกระทั่งจิตของท่านสามารถรู้ซึ้งเห็นจริงลงไปจนจิตสงบลงไปแล้วเกิดเป็นนิมิตขึ้นมาในความรู้สึกภายในจิตอยู่ในลักษณะท่าทีที่สงบนิ่งเป็นสมาธิในขั้นต้นนี้ในเมื่อท่านเกิดนิมิตความรู้เห็นขึ้นมาอาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับว่ามองเห็นด้วยตาแล้วก็รู้ด้วยใจ เป็นนิมิตเบื้องต้นที่จะพึงเกิดขึ้นทีนี้เมื่อจิตสงบพระอียดลงไปกันจริงๆแล้วจนกระทั่งท่านรู้สึกว่าจิตของท่านยังเหลือใจจิตล้วนๆร่างกายไม่ปรากฏในความรู้สึกแต่การมองเห็นนิมิตนั้นจะรู้สึกว่าเห็นด้วยใจล้วนๆโดยไม่มีประสาททางกายเจือผลแม้แต่ประการใด ทีนี้ถ้าหากสมบติว่าท่านสามารถทำได้ดังที่กล่าวมานี้จะเป็นอุปกรณ์ในการพยาบาลรักษาคนไข้ได้อย่างดีวิเศษที่สุดทีนี้อาสุภกรรมาฐานเนี่ยเป็นอุปกรณ์แก่การรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไรในช่วงต่อไปนี้อาตมา จะได้ขอนำเรื่องส่วนตัวมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังในสมัยเมื่ออายุยี่สิบสองปีอาตมะป่วยเป็นวัณโรคในสมัยสงครามโลกค,ครั้งที่สองอยาที่จะรักษาโลกวัณโรกนี่ยังไม่มียังไม่มีใครรับรองว่ารักษาวัณโรคหายทีนี้พอดีท่านอาจารย์ฟันท่านมาจำพรรษาด้วย อยู่ที่วัดบุรภาเมืองอุบลท่านก็มาแนะนำให้พิจารณาอาการสามสิบสองคือปมขนและปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่แหละ <c oughs> ที่แรกก็ใช้ความคิดพิจารณาตามที่เราจำได้โดยเริ่มต้นว่าอายังโขเมกาอยูกายของเรานี่แหละพูดทางปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโทเกคสมัตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตาจาปาริยันโตมีหนังพุ่มอยู่เป็นที่สุดรอบปูโรนานัปการัสสาสุจิโนโเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอธิมัตสมิงกาเยมีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่ผมโลมาคือขนทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่ขน หน้าขาคือเล็บท like ั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่เล็บดันตาคือฟันทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่ฟันตาโจคือหนังน้อมจิตนึกไปที่หนังมังสังคือเนื้อน้อมจิตนึกไปที่เนื้อนาหารุคือเอ็นทั้งหลายน้อมจิตไปที่เอ็นอาทีคือกระดูกทั้งหลายน้อมจิตไปที่กระดูก อาธิมินชังคือเยื่อในกระดูกน้อมจิตไปที่เยื่อในกระดูกวักกัางม้ามน้อมจิตไปที่ม,ามา้ามหัดทยังหัวใจน้อมจิตไปที่หัวใจปัาผาสังปอดน้อมจิตไปที่ปอดเพราะอุปาทานเคยยึดถือว่าวัน,นโรกเป็นอยู่ที่ปอดพอน้อมไปที่ปอดจิตมันก็จดจ้องอยู่ที่ปอดมันไม่ยอมไปไหน ในที่สุดก็มองเห็นปอดของตัวเองเป็นสีแดงแล้วจิตก็มีความสว่างไสวมองเห็นจุดอยู่ที่ขั้วปอดสองจุดโตขนาดเหรียญสลึงแล้วก็น้อมเพ่งดูอยู่ที่ปอดนั่นตลอดไปจิตมันก็ยังไม่ยอมไปไหนเหมือนกันในตอนแรกๆมันก็รู้สึกว่ากายก็ยังปรากฏดอยู่ลมหายใจก็ยังปลากฏดอยู่ แล้วก็มองเห็นปอดด้วยอาคล้ายๆกับมองเห็นด้วยสายตาในรู้ด้วยใจในเมื่อจิตแข้งอยู่ที่ปอดโดยไม่ลดละเจตก็ค่อยสงบละเอียดลงไปสงบละเอียดลงไปเมื่อจิตสงบละเอียดลงไปจริงๆแล้วปรากฏว่าร่างกายของตัวเองไปนอนแผ่อยู่กับพื้น ความรู้สึกในขณะนั้นเหมือนกับว่าจิตไปลอยเด่นอยู่บนอยู่เหนือร่างกายสูงประมาณสองเมตรแล้วก็ทอดแสงสว่างลงมาดูกายในตอนนี้ความรู้สึกนึกคิดอะไรไม่มีทั้งนั้นมีแต่จิตรู้เด่นสว่างอยู่อย่างนั้นแต่ทางส่วนกายเนี่ยเริ่มต้นด้วยการขึ้นอื่น แล้วก็น้ำเหลืองไหลเนื้อหนังกุพังไปตกลงไปทีละชิ้นสองชิ้นในที่สุดยังเหลือแต่โครงกระดูกแล้วโครงกระดูกก็หลุดออกจากกันแล้วก็หักเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ในที่สุดกระดูกก็แหลกละเอียดหายไปกับพื้นดินมองเห็นองกระดูกโปรอยอยู่บนพื้นดินเหมือนเหมือนกับขี้เท่าโปรยอยู่บนกองทราย แล้วอยู่มาอีกขณะหนึ่งพอผงกระดูกหายลงไปในพื้นแผ่นดินมองไม่เห็นผงกระดูกในที่สุดพื้นแผ่นดินที่มองเห็นอยู่นั้นก็หายไปหมดยังเหลือแต่จิตรวงเดียวเท่านั้นแล้วอีกสักพักหนึ่งแผ่นดินก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็มีผงกระดูกแล้วกระดูกเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วก็เป็นชิ้นกระดูกกลับคืนมา แล้วก็มาต่อเป็นโครงสร้างคือโครงกระดูกครบถ้วนเนื้อหนังก็ค่อยงอกขึ้นมาตามที่ต่อของกระดูกจนกระทั่งร่างปรากฏว่ามีร่างกายสมบูรณ์ตามเดิมแล้วก็มีอันเป็นไปอยู่อย่างนั้นกลับไปกลับมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแต่จําได้เพียงแค่สาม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 ครั้งเท่านั้นความเป็นอันนี้เริ่มเป็นอยู่ตั้งแต่ตีสาม แล้วก็ไปรู้สึกตัวต่อเมื่อสองโมงเช้าก่อนที่จะรู้สึกตัวขึ้นมานั้นดวงจิตที่ลอยเด่นอยู่นั้นมีอาการไหวนิดหนึ่งพอไหวแล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่านี่หรอือคือความตายความรู้สึกนันหนึ่งปดขึ้นมาตอบว่าใช่แล้วพอคำตอบว่าใช่แล้วปรากฏขึ้นจิตที่ลอยเด่นอยู่นั้นก็ลด ลงมาประทะกับรู้สึกว่าคล้ายๆกับว่ามาประทะกับหน้าอกแผ่วๆแล้วความรู้สึกก็ค่อยรู้สึกทางกายขึ้นมาความรู้สึกที่เกิดขึ้นในระยะแรกนั้นคล้ายๆกับถูกฉีดยาเ,เข้าเส้นอย่างแรงมีอาการวิ่งสู้ไปจนทั่วกายทีนี้อาตมาก็กำหนดดูว่า เรานอนอยู่ในท่าไหนหันศีรษะไปทางใดมือท้าวางไว้อย่างไรกําหนดจิตอย่างไรจรึงเป็นอย่างนี้พอรู้สึกตัวอย่างเต็มที่แล้วจนหายสงสัยแล้วว่าเราตื่นรู้สึกตัวเต็มที่แล้วความสงสัยนี่มันก็ยังมีอยู่นึกสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะนี่เราตายจริงหรือเปล่าเลยต้องยกมือขึ้นมาคลำดูเ,ดเน่าพราะแน่ใจว่ายังไม่ตายลืมตาขึ้นก็ ดูนาฬิกาก็สองโมงเช้าพอดีทีนี้ใน <c oughs> พอเหตุการณ์อย่างนี้ผ่านไปวันนรกที่เป็นอยู่นั่เนยอาเจียนเป็นโลหิตออกมาแล้วก็เป็นน้ำหนองออกมาอย่างเหม็นเน่าแล้วก็ค่อยๆจางหายไปทีละน้อยๆได้ที่สุดเลือดหายขาดหน,นองที่กคยออกก็หายร่างกายก็ค่อยดีขึ้นีนจนกระทั่งหายมาจนกระทั่งบัดนี้ อันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูสิว่าการบำเพ็ญกรรมฐานเนี่ยเกี่ยวกับการพิจารณาอสุภากรรมฐานเนี่ยพิจารณาผมขนเล็บปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่มีทางพอที่จะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ไหมในฐานะที่ท่านทั้งหลายก็เป็นเป็นในแพทย์ที่เรียนผ่านมาแล้วแต่อาตมาภาพในยืนยันรับรองได้ว่า วันนรกของอัมมะที่เป็นนั้นหายเพราะการภาวนาเพราะความรู้สภาวะที่เป็นจริงซึ่งเกิดขึ้นในจิตในใจที่นี้ผลลัพธ์แห่งความรู้ที่เกิดขึ้นนั้นหลังจากที่ร่างกายสลายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตอย่างเดียวเมื่อปรากฏมีกายอีกทีหนึ่งความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นว่าไอ้โรคภัคยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นอยู่ที่ร่างกาย ไม่ได้เป็นอยู่ที่ใจใจกับกายมันผลละอย่างกายนี่มันเหมือนเหมือนกับสิ่งซึ่งเป็นที่อาศัยแต่ว่าใจนั่นอาศัยอยู่ในกายแต่ผู้เจ็บผู้ป่วยผู้ตายไม่ใช่ใจร่างกายต่างหากที่มันเจ็บป่วยตายไปร่างกายเนี่ยมันก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวของเราเพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีตัวมีตนมีแต่จิตดวงเดียวแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะมีมาแต่ไหน หลังจากนั้นกำลังใจมันก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลถ้าหากว่าบางครั้งมันอาจจะเกิดความรู้สึกเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาในด้านที่เรียกว่ามันทำให้เกิดทุกข์ใจมันมักจะมีความคิดเกิดขึ้นมาโต้ตอบว่าไม่ได้จ้างให้มันมาเกิดไม่ได้จ้างให้มันมาตายอยากตายก็เชิญเลยเนี่ยมันท้าทายอย่างนี้แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันก็หายมาเรื่อยๆไป อันนี้ที่นำมาเล่านี่ก็เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านทั้งหลายได้พิจรารณาว่าการบำเพ็ญสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีสามารถที่จะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้บ้างไหมอันนี้ขอฝากไว้ท่านทั้งหลายพิจรารณาและอีกอย่างหนึ่งมีท่านอาจารย์องค์หนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งเหมือนกัน ท่านอาจารย์จยันเขมปัตูท่านอยู่ที่จังหวัดหนองคายมีพระโรคหนึ่งเจ็บปวดในท้องไม่หายสักทีรักษายัางไงก็ไม่หายอยู่บ่าวันหนึ่งท่านก็จับพระองค์นั้นมานั่งข้างหน้าทัดไหนมาดูดิจะตรวจโรคให้ทําไมมันถึงไม่หายสักทีเสร็จแล้วท่านก็นั่งแเพ่งดูร่างของพระองค์นั้นอีกสักพักหนึ่งท่านก็บอกว่ามันจะไม่เจ็บไม่ปวดได้อย่างไร คนกินเบ็ดเข้าไปตั้งคันมันเกาะกอยู่ที่ผาังกระเพาะไปให้หมอเอาออกให้เสร็จแล้วมันก็จะหายพระองค์นั้นก็เข้าโรงพยาบาลหมอใช้สเสลยพาเอาเบ็ดออกแล้วโรคมันก็หายอันนี้ก,การทําสมาธินี่สามารถที่จะตรวจโรคได้คนหมอซึ่งเป็นลูกศิษย์ธรรมาภาพอยู่ที่นครราชสีมาก็เคยเล่าให้ฟัง ว่าการทำสมาธิภาวนาผูโทผโธพุโทโตพุทโตตามที่หลวงพ่อบอกนั่นน่ะจิตของหนูไม่เคยสงบนิ่งสว่างเป็นสมาธิสักทีแต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาตรวจโลกพอจับเครื่องฟังเข้ามาสวมเข้าหูเท่นั้นจิตมันโว้บไปประท่าล่างคนไข้แล้วมันก็รายงานออกมาได้ว่าเขาเป็นโรคอย่างนั้นควรจะให้ยาอย่างนั้นในเมื่อไปตรวจตูจริงๆแล้วมันก็ถูกต้อง แล้วก็ถามว่าเป็นเพราะผลแห่งการทำสมาธิหรือเปล่าอาตมาก็บอกว่าให้คุณพิจารณาเอาเองอาตมาไม่ตัดสินให้หรอกให้ทดสอบกันไปเรื่อยๆเพื่อค้นหาข้อเท็จริงว่ามันจะเป็นจริงได้ไหมที่นำมาเล่าสู่บรรดาท่านทั้งหลายฟังเนี่ย <c oughs> ก็เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยพิจารณาว่า การทำสมาธิคือการสร้างพลังจิตพลังจิตนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือเทคโนโลยีต่างๆในสมัยปัจจุบันนี้ได้ไหมอาตมาก็ไม่ได้เรียนในทางน,นั้นแต่ในเรื่องส่วนตัวนี้เชื่อมั่นและเกินว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เคยผ่านเคยเป็นผ่านมาแล้วเนี่ยรักษาด้วยพลังแห่งสมาธิ ที่ใ้การใช้พลังจิตรหรือพลังแห่งสมาธินั้นอาจาภาพก็เคยทดลองดูท่านอาจารย์ฟั้นท่านว่าการพิจารณาอาการสามสิบสองนี่ยเป็นการเพ่งกสิณการเพ่งกสิณภายในคือเพ่งขมผลและปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นเป็นฐานที่สร้างพลังทางจิตคือทำให้สติด้านกลเป็นมหาสติขึ้นมา เมื่อเราสามารถแก้เอาาการ32สามสิบสองให้รู้เห็นเป็นนิมิตขึ้นมาในลักษณะความเป็นสมาธิต่อไปนี่เราอาจจะไปชี้มือบอกให้กิ่งไม้มันหักก็ได้ให้ต้นไม้มันล้มโค่นลงมาก็ได้ให้เครื่องยนต์มันหยุดก็ได้ท่านว่าอย่างนี้ทีทนี่ในสมัยนั้นอาตมาภาพก็ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มกำลังขนองเหมือนกันอยากจะทดสอบหาข้อเท็จจริง ในเมื่อปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านแล้วเมื่อมันเกิดผลขึ้นมาก็เที่ยวไปชี้ปือบอกให้กิ่งไม้มันหักมันก็หักลงมาบอกให้ต้นมะพร้าวมันหักมันก็หักลงมาแต่แล้วมันก็เป็นพอได้รู้ได้เห็นข้อเท็จจริงเท่านั้นเองเวลานี้ก็ทำไม่ได้เดี๋ยวท่านหลากหลายอาจจะบอกว่าหลวงพอ่อทดลองให้ดูได้ไหมอันนี้ขอยอมแพ้ไปก่อนแต่ว่า จะด้วยประการใดก็าตามการทำสมาธินั้นจุดมุ่งหมายอยู่ตรงที่ว่าต้องการให้จิตสงบเป็นสมาธิและเพื่อให้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตตั้งเดิมที่ยังไม่รับรู้อารมณ์มีลักษณะอย่างไรในเมื่อออกมารับรู้อารมณ์แล้วมีลักษณะอย่างไรเราจะได้รู้ข้อเท็จจริงทันที่ตรงนี้ทีนี้การทำสมาธินี่ สมาธิจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราหมดความตั้งใจถ้าเราภาวนาพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธพุธโทโธพุทโธถ้ามีความตั้งใจอยู่ว่าเมื่อไรจิตจะสงบท่านจะไม่พบกับความสงบท่านต้องบริกรรมภาวนาจนลืมไปลืมนึกถึงผลที่จะพึงเกิดขึ้นแล้วจิตของท่านจึงจะสงบลงได้ที่ได้วิปัสสนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราหมดความคิด ในขั้นตอนนี้เราอาจจะยกเอาอันใดอันหนึ่งมาพิจารณาเช่นโลกไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันนี้เราจําเป็นจะต้องเอาความรู้ทางปริยัติมาคิดพิจารณาเป็นแนวนําเป็นการปรับปรุงปฏิปทาทำให้จิตของเรานี่มีความเชื่อตามสิ่งที่เราพิจารณานั้นๆ การพิจารณาอันนี้ก็เป็นอุบายทำให้จิตสงบลงไปได้เมื่อจิตสงบลงไปแล้วความรู้ซึ่งจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติย่อมมีความรู้ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเป็นอุปจารสมาธินั้นเป็นความรู้ที่มีชื่อสมมติบัญญัติเรียกได้เช่นอย่าง,างรู้เรื่องของรูปก็เ,เรียกรูปได้เวทนาก็เรียกเวทนาได้ สัญญาสังขารวิญญาณก็เรียกว่าสัญญาสังขารวิญญาณได้อันนี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในระดับแห่งอุปจารสมาธิแต่ถ้าความรู้ที่เกิดขึ้นในระดับแห่งอัปปนาสมาธินั้นมีแต่สิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปไม่มีสมมติปัญญตัติจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในธรรมาจากกับประวัตตะสูตรท่านจึงกล่าวว่ายังกินกิสมุทายะธรรม,มังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาทําไมจึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะไม่มีภาษาที่จะเรียกนั่นเองความรู้ที่อยู่ในขั้นแห่งโลกีมีภาษาสมมติบัญญัติเทียกได้ ความรู้ที่อยูอ่อยู่ในขั้นแห่งโลกุตละมะีไม่มีภาษาที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้นมีแต่สิ่งที่ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ว่ามีอยู่เป็นอยู่เท่านั้นแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยรับสัง่งถามอาตมาภาพว่าธรรมะที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแม้ผู้ปฏิบัติไม่สามารถที่จะรู้จักชื่อแห่งธรรมะนั้นได้ จะถือว่าเป็นการใช้ได้ไหมท่านรับสั่งถามอย่างนี้อาตมาก็ถวายพระพรท่าน,นว่าขอถวายพระพรพระมหาบอพิษพระราชสมภารเจ้าโดยธรรมชาติของสัจธรรมซึ่งเกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติตามความเป็นจริงย่อมอยู่เหนือสมมติบัญญัติใดๆทั้งสิ้นเราไม่มีภาษาที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรอันนี้คือธรรมชาติของสัตธรรมท,ที่ปรากฏขึ้น พระมหาบอพิษจะทรงต้องการหลักฐานไหมพระองค์ก็รับสั่งว่าถ้ามีก็ดีอาตมาก็เลยยกเอาอยัางกินจิสมุทยธยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติในท้ายแห่งธรรมจักกัปปวัตนสูตรที่ท่านัญญาโกนธัญญาได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา แล้วสมเด็จระสมมาสัมพุทธจเจ้าก็ทรงรับรองว่าท่านอัญญาโกลทัญญาเป็นประสูดาบันได้ดวงตาเห็นธรรมนี่คือธรรมะที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการปฏิบัติในบางส่วนของผู้ปฏิบัติธรรมในสายสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานอาจจะนำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังโดยย่นยอ่อเข้าใจว่าพอที่จะเป็นกติเตือนใจ <c oughs> แต่ขอย้ำเตือนอีกอย่างหนึ่วว่าการปฏิบัติธรรมนี่อย่าไปติดพิธีการให้มากนกเช่นอย่างอาจจะมาพูดในตอนต้นว่าการทําสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดํารงสติให้มัน่นบางท่านอาจจะคิดว่าทําในท่าอื่นไม่ใช่ปฏิบัติสมาธิแล้วอย่าไปเข้าใจผิดยืนทําสมาธิได้นอนทําสมาธิได้ เดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดแม้แต่ทำงานอยู่ทำสมาธิได้คือทำสมาจาคือทำสติตัวเดียวนั่นเองทำอะไรก็รู้ทำอะไรก็รู้ทำสติตลอดเวลานั่นแหละคือการทำสมาธิใครจะทำในท่าไหนได้ทั้งนั้นเอาละการกล่าวธรรมะก็เป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ถ้าหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขอภัยท่านผู้รู้ทั้งหลายช่วยพิจารณาด้วยขอยุติไม่แต่เพียงเท่านี้อาจจะมาจะตั้งปัญหาถามตัวเองได้ตอบตัวเองปัญหาที่น่าสงสัยก็ไม่อยู่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าพระอารหันต์เมื่อนิพพานไปแล้วกระดูกจึงกลายเป็นสะทัด ทำเฉลยก็มีอยู่ว่า <c oughs> หลักของการปฏิบัติธรรมเพื่อทำสติให้เป็นมหาสติซึ่งเรียกว่ามหาสติประฐานสี่พระพุทธองค์ทรงสอนให้กำหนดพิจารณากายเวทนาจิตธรรมการพิจารณากายก็คือการเจริญกายกตาสติกำหนดเพ่งดูผมขนและปันหลังเนื้อเอ็นกระดูก ในขณะที่แท่งอยู่นั่นเมื่อจิตสงบลงไปแล้วเราจะมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกายมีลักษณะใสเหมือนแก้วมองไปที่ผมผมก็เป็นแก้วมองไปที่ขนขนก็เป็นแก้วทีนี้ในเมื่อจิตมาท่องเที่ยวอยู่ในกายนักปฏิบัติท่านเอากายเป็นเครื่องอยู่ของจิตเป็นฐานที่สร้างสติให้เป็นมหาสติ ยิงจิตมีความละเอียดลงไปเท่าไหร่ความสว่างสวัยปรากฏขึ้นในกายอย่างอย่างน่าอัศจรรย์ <c oughs> มองไปที่ไหนที่ไหนก็กลายเป็นแก้วไปหมดทีนี้ถ้าหากว่าท่านผู้นั้นมีจิตบริสุทธิ์สะอาดบรรลุพระอรหันต์เมื่อไหร่ในเมื่อท่านนิพพานไปแล้วส่วนต่างๆของร่างกายท่านก็กลายเป็นเป็นพระธาตุไปหมดทีนี้พระธาตุที่ ของบางท่านก็ใสของบางท่านก็ไม่ใส่อันนั้นเป็นเป็นเรื่องความสว่างสวัยของจิตของแต่ละท่าน <c oughs> อันนี้คือปัญหาคำตอบที่ว่าทำไมกระดูกพระอรหันต์จึงเป็นเป็นกระแทดไปทีนี้ตัวอย่างที่เปรียบเทียบก,ก็คือว่า <c oughs> เช่นอย่างหมอเรียนวิชาศยศาสตร์ เขามีมนตต่อกระดูกเช่นอย่างกระดูกขักเนี่ยเขาเรียนแต่เพียงคาถาอาคมแล้วก็เป่าลงไปเท่านั้นสามารถต่อกระดูกได้พ็กไสยาศาสตร์ที่เขาไม่ได้อาศัยสมาธิอย่างละเอียดเหมือนการปฏิบัติสมถะวิปัสนาเพียงแค่น้อมใจเชื่อคาถาอาคมที่เขาเรียนมาเท่านั้นแล้วในเมื่อเขาเป่าลงไปแล้วมันก็สามารถทำให้กระดูกต่อกันได้ ต่อไปนี้เป็นการตอบปัญหาปัญหามีว่าทำไมทุกวันนี้ชาวพุทธจึงพากันห่างเหินจากข้อปฏิบัติทำให้เกิดความทุกความเดือดร้อนกันไม่รู้จักจบจากสิ้น ปัญหาข้อนี้เป็นปัญหาที่ทุกทุกท่านจะต้องช่วยกันพิจารณาแก้ไขคำตอบว่าทำไมจึงพากันเกิดทุกข์เดือดร้อนมากขึ้นทุกทีทุกทีอันนี้คำตอบในตอบยากจะว่าชาวพุทธทั้งหลายไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมหรืออะไร ที่ถ้าจะตอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรายังไม่เข้าใจหลักการปฏิบัติและยังไม่มีผู้ให้หลักการปฏิบัติที่ถูกต้องและยังไม่มีผู้สามารถชี้แจงเหตุผลเกี่ยวกับการปฏิบัติว่าปฏิบัติเพื่ออะไรอย่างไรในเมื่อมีคำถามอย่างนี้ <c oughs> อาตมาก็ใคร่ที่จะขอเสนอนะว่าการปฏิบัติสมาธิเนี่ยในขั้นต้นนี้เรารู้สึกว่าจะลำบากมากบางท่านก็บอกว่าใจยังไม่สงบปฏิบัติไม่ได้ทีนี้ถ้าหากว่าจะขัดจะค้านกันก็คือว่าถ้าหากว่า ใจสงบแล้วไม่ทราบว่าจะปฏิบัติไปทำไมเพราะมันสงบอยู่แล้ว <c oughs> เนื่องจากว่าเราเข้าใจาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับ,ก,บการทำสมาธินี่เราเห็นว่าไม่จำเป็นสำหรับเรา หรือเขาผู้ที่ยังเหินหา่หนหางจากการปฏิบัติเพราะเขายังไม่เห็นความจำเป็นแต่ความจริงนั้นการปฏิบัติสมาธินี่มันเป็นความจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันเราปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันปฏิบัติเพื่อให้เรารู้ของจริงซึ่งเราประสบอยู่ทุกวินาที อาตมาเคยแทศอยู่ที่เมืองโคราชธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงทุกคนควรจะศึกษาให้รู้ของจริงเริ่มต้นด้วยความจริงของความเป็นบิดามารดาความจริงของความเป็นบุตรธิดดาความจริงของความเป็นสามีภรรยาความจริงของความเป็นเจ้าคนนายคน ความจริงของความเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของกฎน,นี่คือหลักธรรมะอันเป็นของจริงที่เราทุกคนควรจะเรียนรู้ในเมื่อเราเรียนรู้แล้วเรายอมรับสภาพความเป็นจริงในความเป็นของเราพอเรายอมรับสภาพความเป็นจริงเราจริงจะปฏิบัติหน้าที่ของเราได้โดยสมบูรณ์ การปฏิบัติหน้าที่โดยขาดตกบกพร่องเพราะเราไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน